สวัสดีจ้าMaebanCY ปรัสนะคะค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงว่าประเทศไซปรัสรวยหรือเปล่าเนาะค่ะมีเพื่อนๆหลายท่านเลยนะคะค่ะที่อยากจะรู้นะคะว่าไซปรัสรวยไหม เดี๋ยวเรามาดูกันเลย เดี๋ยวตามไปชมกันในคลิปเลยค่ะ
MaebanCY ปรัสพาเพื่อนๆชมบรรยากาศข้างทางนะคะ ก็คือนี่เป็นบ้านช่องของคนไซปรัสนะคะ ที่เขามีกันนะคะ ก็คือคนไซปรัส เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คือเขาจะมีบ้านของเขาเป็นบ้านส่วนตัว แล้วนี่ก็คือการเกษตรของเขานะคะประเทศไซปรัสเป็นเกาะใหญ่อันดับสามในทะเลเมดิเตอร์เรเนียน แล้วก็เป็นประเทศที่อยู่ในทวีปยุโรปนะคะ ก็ไซปรัสถือเป็นประเทศเล็กแต่มีคุณภาพชีวิตที่ดีมากเลยนะคะ มี จี ดี พี ต่อหัวประมาณ สองหมื่นหกพันหกร้อยยี่สิบสี่ ดอลลาร์สหรัฐต่อคนต่อปีนะคะ ซึ่งมากกว่าค่าเฉลี่ยของยุโรปค่ะไซปรัสถือเป็นศูนย์กลางการเงิน การธนาคารนะคะ แล้วก็เป็นสะพานเชื่อมเศรษฐกิจ ตะวันออกกลางยุโรป แล้วก็มีธนาคารที่ดีที่สุดในยุโรป เนื่องจากไซปรัสเป็นสมาชิก อี ยู นะคะ ทำทุกอย่างตามกฎหมายของ อี ยู ถูกต้องและก็มีประสิทธิภาพมากเลยค่ะแล้วไซปรัสนี่ยังเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญตั้งแต่อดีตนะคะ เพราะว่าตั้งอยู่ระหว่างยุโรปเอเชียและแอฟริกา เคยเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิไบเซนไทน์และเป็นอาณาจักรของออตโตมันค่ะไซปรัสเป็นประเทศในสหภาพยุโรปนะคะ กฎระเบียบธุรกรรมทางด้านการเงินนะคะ เขาจะดำเนินการตามเงื่อนไขของสหภาพยุโรปนะคะ ก็คือเลยมีความปลอดภัยมาก แล้วก็มีเสถียรภาพมากเลยค่ะ ก็คือประเทศไซปรัสเป็นประเทศเล็กก็จริงนะคะ ค่ะ แต่ก็คือว่าการเงินการทองของเขานี่ดีมากเลยนะคะไซปรัสจะมีประชากรน้อยใช่ไหม ก็คือประชากรของไซปรัสนะคะ ก็แค่ประมาณแค่ล้านหน่อยๆเองนะคะ ค่ะ นอกจากประชากรน้อยนะคะ ก็คือว่าบุคลากรทางการทูตของไซปรัสนะคะ จะน้อยมากเลย ก็คือว่าประเทศไทยเนี่ยนะคะ ไม่มีสถานทูตไซปรัสนะคะ แต่จะมีกงเหมือนกงสุลนะคะ ค่ะ ก็คือว่าแต่ก็คือตรงนี้นะ จะจะขึ้นอยู่กับประเทศอินเดียนะคะ ก็คือที่ประเทศอินเดียจะมี สถานทูตไซปรัสอยู่ที่นั่นนะคะ แล้วท่านทูตของไซปรัสนี่นะ ก็คือต้องดูแลถึง เก้า ประเทศเลยนะคะ เอ่อ ประชากรคนไทยเนาะ คนไทยที่มาเที่ยวไซปรัสนะคะ ปีหนึ่งก็ประมาณแค่ร้อยกว่าคนเองนะคะ
ไม่แปลกใจเลยนะคะว่าทำไมคนไทยถึงไม่รู้จักไซปรัสค่ะ
ประชากรไทยเนี่ยนะคะที่อยู่ในไซปรัสตอนนี้นะคะ แค่ สองร้อย กว่าคนเองนะคะค่ะ แม่บ้านไซปรัสพูดหลายทีแล้วนะคะ ก็คือว่าคนที่ไปอยู่ไซปรัสนี่ก็คือจะเป็นผู้หญิงที่แต่งงานกับคนไซปรัส แล้วก็จะมีคนที่เอ่อมาทำงานก็เป็นพวกเชฟ เอ่อพวกร้านนวดอะไรพวกนั้นแค่นั้นเองค่ะ
นี่คือการปลูกสุกีนี่ของคนไซปรัสนะคะ เขาจะปลูกแบบคลุมนะคะค่ะ ก็คือว่าเขาจะมีผ้าคลุมด้านบนป้องกันการแมลงนะคะ
และนี่ก็คือประเทศไซปรัสนะคะ เขาจะให้ความสำคัญทางการศึกษากับประชากรของเขามากเลย ก็คือในประเทศนี้นะไม่มีประชากรที่ไม่จบปริญญาตรีนะคะ และถือเป็นประเทศที่มีความปลอดภัยสูงที่สุด เพราะมีอาชญากรรมน้อยมากแต่ละปีนะคะ จะมีนักท่องเที่ยวค่ะมาเที่ยวไซปรัสปีละ สี่ล้านคนเลยนะคะ
แม่บ้านไซปรัสพูดถึงคำว่า จี ดี พี อาจจะฟังกันงงๆนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเรามาอธิบายให้ฟังกันนะว่า จี ดี พี คืออะไร จี ดี พี ย่อมาจากคำว่า Gross Domestic Product นะคะ เอ่อ ก็คือถ้าแปลเป็นไทยเขาเรียกผลิตภัณฑ์รวมในประเทศค่ะ ถ้า จี ดี พี ของประเทศนั้นๆสูงขึ้นก็แปลว่ารายได้ที่เกิดขึ้นในประเทศนั้นนะคะ จะมาจากการจับจ่ายใช้สอยของคนนะคะ คนจับจ่ายใช้สินค้านะคะ สูงนะคะ ประเทศนั้นๆ ก็คือจะมีมูลค่าของ จี ดี พี สูงด้วยค่ะ พูดถึงเรื่องรายได้ของประเทศนี้เมื่อไหร่นะคะ รู้สึกจะปวดหัวเวียนหัวมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปหากาแฟดื่มกันก่อนดีกว่าเนาะ มาถึงร้านกาแฟแล้วค่ะ ค่ะ ไม่ว่าไซปรัสสั่งเป็นลาเต้ไปนะคะ หนึ่งแก้ว เขาก็ถามว่าจะเอาเป็นแก้วหรือจะเอาเป็นถ้วย บอกขอเป็นแก้วดีกว่านะคะ มันจะได้สวยดีค่ะ ก็คือเวลาเราดื่มอะไรสวยๆนะคะ เราจะรู้สึกอร่อยเนาะ แล้วได้สั่งเค้กวอลเวตไปหนึ่งชิ้นค่ะ เป็นเค้กสีแดงๆ สีมันอะสวยน่าทานมากเลยค่ะ
เพื่อนท่านไหนว่างนะคะ โอเคเรามาดื่มกาแฟด้วยกันนะคะ มาทานของว่างด้วยกันนะคะ ร้านนี้บริการตัวเองนะคะ แม่บ้านไซปรัสยกกาแฟแล้วก็หกด้วยค่ะ ตอนนี้กำลังเอากาแฟวางบนโต๊ะค่ะ กาแฟร้านนี้เข้มข้นมากเลยนะคะค่ะ ดูสิคะ เออ มันอร่อยมากค่ะ แล้วราคาเขาก็ไม่แพงนะคะ ทั้งหมดทั้งเค้กทั้งกาแฟเนี่ย หก ยูโรเนาะ ก็ประมาณ สองร้อย บาทนะคะ ถือว่าไม่แพงค่ะ ดูสิทำเค้กล้มอ่ะ สักครู่ก็เพิ่งทำกาแฟหกไปเองเนาะ ค่ะ สงสัยถ้าจะหิวมากนะคะ โอ้ เค้กดูน่าทานมากเลยค่ะ เค้กรสชาติก็อร่อยมากเลยนะคะ ค่ะเนี่ยค่ะ สีออกแดงๆนะคะ มันอร่อยมาก ตอนนี้แม่บ้านไซปรัสอยู่ที่โพรทารัสนะคะ ร้านกาแฟไม่กี่ร้านเองที่เปิดณตอนนี้เพราะว่าฤดูหนาวนะคะ ค่ะก็คือร้านอาหารร้านทุกอย่างปิดกันหมดเลยนะคะ เหลือร้านกาแฟไม่กี่ร้านนะคะ แต่เค้กตรงนี้คืออร่อยมากค่ะ ทานไม่ยอมหยุดเลยนะคะ เห็นไหมคะ ทานเอาทานเอาค่ะ ตอนนี้นะคะหลายประเทศเลยนะคะ อากาศหนาวกันนะคะค่ะดูแลสุขภาพกันด้วยกันแล้วกันเนาะค่ะโอเคขอจบคลิปเพียงแค่นี้ขอฝากช่องแม่บ้านไซปรัสด้วยค่ะ ช่วยกดติดตามช่วยไลค์ช่วยแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะอัฟคาริสโตแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ